ค่ะทุกคนมื้อนี้กับอีกวันหนึ่งเนาะค่ะที่ต้ออยู่บ้านนะคะ อยู่บ้านกับสามีลูกๆนะคะ ทุกคนต้อก็วันนี้สามีต้อก็เฮ็ดงานอยู่บ้านเนาะค่ะทำแต่งบ้านนิดหน่อยเนาะค่ะเพราะว่าหม่องใดเฮาสิตกแต่งบ้านหลังนี้เป็น 20 กว่าปีแล้วค่ะทำไม่เสร็จสักทีเนาะค่ะทุกคนทำทีละนิดทีละหน่อยถ้าต้อแบบว่าลำลีลำไรแล้วเพิ่นเมื่อไหร่จะทำเมื่อไหร่จะทำเพิ่นก็สิว่าเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนจังซี่เนาะจ้ะมันก็เลยแล้วบ่เป็นเนาะค่ะก็เลยมื้อนี้ก็เลยว่า วันนี้นั่งเบื่อเบื่ออยู่ที่บ้านก็ทำหน่อยเหอะนิดเดียวก็ยังดีเขาก็เลยทำนิดนึงค่ะ ตอนนี้ก็กำลังใส่เขาเอิ้นว่าอีหยังก็พี่น้องใส่ฉาบนิดหน่อยเนาะค่ะ เพื่อจะทำเอาก็ spackla เนาะค่ะเพิ่นก็สิ spackla นิดหน่อยแล้วก็จะเตรียมเฮ็ดใส่แบบจังซี่นะคะใส่ผนังใส่หยังลงไปเนาะค่ะ วันนี้เราก็ทำนิดๆหน่อยๆนะคะ ทุกคนส่วนต้อก็นั่งเป็นกำลังใจให้ก็ดูดฝุ่นออกช่วยเขานิดหน่อยนะคะ แล้วก็ทำนิดๆหน่อยๆทำความสะอาดบ้านนิดหน่อยนะคะ แต่ก็ยังทำไม่เยอะค่ะ เพราะว่าก็นั่งดูหิมะเนอะค่ะพี่น้องนั่งเบิ่งหิมะกัน ต่อมานั่งเบิ่งหิมะอยู่ห้องแก้วนะคะบางช่วงเช้ากะมีกวางมาหากินไอ้ต้นนั่นอันนี้หน้าบ้านหลังบ้านคือเก่าเนาะค่ะตินกินต้นกอนเนาะต่อกะสิมานั่งเรานั่งคุยกับพี่น้องเนาะค่ะบอกเงาเงาเนาะค่ะ ก็ให้สามีเขาทำไปเนาะพี่น้องเนาะส่วนเราก็มานั่งคุยกันแป๊บหนึ่งนะคะ ช่วงนี้ต้อก็รู้สึกแบบเป็นอะไรที่หงุดหงิดง่ายนะคะ ทุกคนเป็นหงุดหงิดง่าย มาแล้วค่ะ เริ่มเห็นแล้วค่ะ ขณะที่โต้กำลังนั่งกินข้าวอยู่นะคะ ทุกคนนั่งกินข้าวอยู่ เขาก็เห็นตัวหนึ่งแล้วค่ะ เดินมานู่น แต่เดินไปไกลค่ะอ้าววิ่งแล้ววิ่งแล้ว โอ้ยต้อจับกล้องช้าไปหน่อยนะคะ ทุกคน เห็นดาดากไวๆพี่น้องไปแล้ว สมัยก่อนห้องตรงนี้ที่โต๊ะอยู่นะคะ ตรงที่โต๊ะโต๊ะจะอยู่มุมนั้นนะคะ ทุกคนอยู่มุมรกๆตรงนั้นเวลาโต๊ะทำอะไรโต๊ะก็จะอยู่ตรงนั้น ตรงข้างหน้านู้นก็จะเป็นทางบ้านเข้า ตรงบังที่เสาบังนี่ก็จะเป็นครัวนะคะ ตอนนี้ลูกชายกำลังทำกับข้าวกินเองนะคะ ตอนนี้ค่ะ แล้วก็ห้องที่ต้ออยู่ตรงนี้เมื่อก่อนสมัยก่อนเป็นห้องค่ะ เป็นห้องทีนี้ต้อก็จะเล่าให้ฟังนะคะ เมื่อก่อนเขาอยู่กับแฟนเก่าเขาแม่ของลูกชายนะคะ เขาก็มีลูกหลายคนค่ะพอเขามีลูกหลายคนเขาก็กั้นเป็นห้องบ้านหลังนี้จะเป็นบ้านเก่าสมัยโบราณตั้งแต่ปู่ย่าตาทวดนะคะ ทุกคนเขาก็จะกั้นห้องทีนี้พอเขาเลิกกับเมียเขาเขาก็เลยเอาห้องตรงนี้ออก แล้วก็มาทำเป็นห้องรับแขกนะคะ สามีต้อจะเอาเครื่องดูดฝุ่นมาปรับปรุงแต่งตรงนี้ เพราะว่าต้อจะให้เขาทำตรงนี้นะคะทำให้เป็นเอายิบมาใส่ให้เป็นระเบียบเรียบร้อย ค่อยๆ แต่งไปเรื่อยๆนะคะ ทุกคนดูต้อกับสามีไปเรื่อยๆนะคะ มีการซ่อมต่อซ่อมบ้าน บ้านเรานี่ 20 กว่าปีแล้วยังไม่ใกล้จะเสร็จนะคะทุกคน ไม่คิดจะทำเสร็จตรงตามรอยตามอะไรก็ไม่คิดจะทำนะคะ สามีต่อบ้านเราจะเป็นบ้านที่รกมาก อยู่กันแบบรกๆนะคะ ทุกคนค่ะ ต้องเข้าใจนะคะ บ้านช่าง ช่างเขาเถอะ <laughs> ตามภาษาคนบ้านนอกเนาะค่ะ เราต่อกับบ่ได้ซีเรียสตรงนี้นำ พวกเราสองคนอยู่กันแบบสบายๆค่ะ คนจนที่เธอเมิน <laughs> แบบคนจนที่เธอเมินนะอยู่แบบรกๆนะคะทุกคน แต่เราก็มีความสุขตามภาษาของเรานะคะ ไม่มีกฎระเบียบอะไรในบ้านนะคะ ทุกคนค่ะ ตัวนี้คือกาบ้านเฮานะจ้า อันนี้คือกานะคะ มันก็สิฮ้องกากาคือบ้านเฮาล่ะจ้า แต่มันเพิ่นสิเป็นสีเทาผสมอยู่หม่องหัวอยู่คอเนาะค่ะ อันนี้นกกาเนาะค่ะ ต่อจะมาเอาฟืนไปดังไฟค่ะ เอาไปไว้ในบ้านก่อน ไว้ถ้าไปดังไฟเนาะค่ะ ตรงอยู่นี่มันเปียก ฟืนเก่า ตะกี้หม่องนี่เป็นหม่องเก็บฟืนต่อนะคะ เป็นหม่องเก็บฟืน หม่องหั้นกะต่อกะสิเป็นไม้เลื่อยเนาะค่ะ เลื่อยเอาเฮ็ดฟืนไว้หม่องนี้เนาะค่ะ ตอนนี้พวกต่อกำลังสิเก็บออก เตรียมออกทีละนิดทีละหน่อยค่ะ ตะกี้มันเป็นเฮือนเก็บฟืนหม่องนี้เนาะค่ะ ก็เลยรื้อออกเนาะค่ะ หลังจากไปซื้อบ้านอยู่ซักสบีนแล้วเนาะค่ะ ก็เลยรื้อออก แต่ว่าฟืนก็ยังเหลืออยู่เนาะค่ะ ต่อก็มาเอาฟืนก่อนเนาะ ฟืนมาเรียงไว้ใกล้ๆ หม่องเตาผิงนี่เนาะค่ะ เพราะว่าฟืนมันเปียกเนาะค่ะ มันบ่มีหลังคาคือตะกี้เนาะจ้ะ ตะกี้พวกต่อเป็นหม่องหั้นสิเป็นโรงเก็บฟืนเนาะค่ะ ตอนนี้ฟืนมันเปียกก็ต้องเอามา ถ้าสิดังไฟก็ต้องเอามาไว้จังซี่ให้มันแห้งเนาะค่ะ เอามาไว้ให้มันแห้ง ถ้ารอไปเอาอยู่ซักสบีนมันก็บ่มีเวลาไปเนาะค่ะ บางมื้อก็บ่ได้ไป ก็สิเอาเรียงไว้นี่เนาะค่ะ เพราะว่าฟืนมันถืกหิมะถืกฝน มันก็เปียกแล้วจ้ะ ก็สิเรียงไว้หม่องนี้ล่ะ เรียงไว้ให้มันแห้งก่อนเนาะจ้ะ ก็สิมื้ออื่นก็จังสิได้ใช้มัน เราก็สิไปขนมาเรื่อยๆ เนาะ ขนมาใส่นี่ไว้ เรียงใส่นี่ไว้เนาะจ้ะ ฟืนตรงนี้ยังใส่ได้อยู่ค่ะพี่น้อง ต้อก็สิเอาไปไว้ในบ้านเนี่ยมันแห้งเนาะค่ะ เพราะว่ามันเปียก บ่ได้เอาผ้าคลุมเนาะค่ะ สมัยตะกี้ก็สิเป็นโรงเก็บฟืนหม่องหั้นเนาะค่ะ เป็นหลังคา เป็นโรงเก็บฟืนหม่องหั้น พวกต้อก็สิตัดฟืนเอาไว้ใส่นี่เนาะค่ะ แล้วก็ผู้ใดซื้อก็สิขายเนาะค่ะ ก็สิขาย ตะกี้ตัดฟืนขายนำ ตะกี้พวกต้อดังไฟบ่ได้ใส่ บ่ใส่นั่นค่ะ เป็นแบบเครื่องต้มน้ำร้อนเหมือนบ้านสวนเนาะค่ะ คันบ่ต้มน้ำร้อนก็สิบ่มีน้ำร้อนใช้เนาะค่ะ สมัยตะกี้ หว่าง 4-5 ปีที่แล้วนี่แหละค่ะ บัดนี้ก็เลยเฮ็ดใหม่ เฮ็ดใส่แบบไฟฟ้าเนาะค่ะ ก็เลยเซาตัดฟืนหม่องนี้ ธรรมดาสิแก่ฟืนมาตัดหม่องนี้เลยค่ะ บ่เฮ็ดอยู่นั่นบ้านสวน เพราะว่าบ้านสวนมันเป็นที่ของพ่อของแม่เพิ่นเนาะ บัดนี้พอแต่ไปซื้อแล้วก็เลยไปเฮ็ดพู้นหม่องนี้ก็เลยสิโละออกถิ่มเบิดเนาะค่ะ แต่ฟืนก็ยังใช้ได้อยู่ ต้อก็สิใส่อยู่นี่ เอาไปใส่ไว้ในบ้านให้มันแห้งแล้วก็ดังไว้ต่อเนาะค่ะ ไม้ที่เหลือต้อก็สิคุยกับแฟนเบิ่งว่าให้เพิ่นตัดเฮ็ดฟืนให้เบิดเลยดีกว่า ดีกว่าเอาถิ่มเนาะค่ะเนาะ ต้อก็สิขนฟืนพวกนี้ไปไว้ในบ้านก่อนเนาะค่ะ ตอนนี้กำลังนึ่งไก่ อันต้อนึ่งหลายเนาะค่ะพี่น้อง ก็เลยเอาฝานี่งุ้มเลยเนาะค่ะ เอาฝานี่งุ้มเบิ่งแหน่ ผักกะหล่ำหัวหนึ่งเนาะค่ะ กับเอาต้อเอาปีกไก่เนาะค่ะ เอาปีกไก่มานึ่งแล้วก็ทอดนำเนาะค่ะ ส่วนหนึ่งต้อก็ทอดเนาะจ้า ทอดปีกไก่เนาะค่ะ ทุกคน กินกับแจ่วเนาะจ้าพี่น้องเนาะ อยากกินนึ่งผัก นึ่งไก่ นึ่งผักนะคะ จริงๆ ต้อก็อยากกินนึ่งผักหลายกว่าดอกค่ะ นึ่งผักหลาย อยากกินนึ่งผักแล้วก็กินกับแจ่ว ตำแจ่วอันเปรี้ยวๆ เนาะค่ะพี่น้องเนาะ แจ่วพริกดิบเปรี้ยวๆ บ้านเฮาแหม คือสิแซ่บหลายจ้ะ ต้อก็เฮ็ดแนวกินก่อนเนาะค่ะพี่น้องเนาะ มาค่ะทุกคน เสร็จแล้วค่ะ นึ่งปีกไก่เนาะค่ะ นึ่งปีกไก่เสร็จแล้วกับผักกะหล่ำนะคะ แล้วก็มีทอดไก่นำเนาะค่ะพี่น้อง ทอดไก่นำค่ะ มากินข้าวนำกันเด้อจ้ะ เต็มถาด กินผู้เดียวนี่แหละเนาะพี่น้องเนาะ แล้วต้อก็มีแจ่วอยู่เนาะค่ะ แจ่วที่ต้อตำใส่ตู้เย็นไว้เนาะค่ะ นี่ค่ะ แจ่วส้มตำก็มีเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ต้อก็ใส่กระปุกไว้เนาะค่ะ ยามอยู่นี่ค่ะ คันกินเหลือต้อก็เอาใส่กระปุกไว้เนาะค่ะ ก็มีส้มตำ ทอดไก่ นึ่งไก่เนาะค่ะ กินผักหลายๆ เนาะค่ะพี่น้องเนาะ กินนำกันจ้า บัดนี้ค่ะ แซ่บๆ นำกันเด้อจ้า บัดนี้มาพี่น้องเอ้ย มาค่ะ มากินนึ่งไก่นำกันค่ะ ฮ้อนๆ เต็มถาดเนาะค่ะพี่น้องเนาะ กินให้มันสมอยากเนาะค่ะ ใส่มือคือเก่าเนาะจ้า ต้อขอใส่มือคือเก่าเด้อจ้าพี่น้อง เพราะว่าต้อกินมือสิมันแซ่บดีนะคะ แซ่บค่ะพี่น้องค่ะ จริงๆอ่ะต้ออยากกินผักค่ะ ต้ออยากกินผัก ต้อก็เลยเอาผักมานึ่งเนาะค่ะ ถ้าลวกมันบ่แซ่บคือนึ่งเนาะ ลวกผักจิ้มแจ่วนี่ตำบักหุ่งเนาะค่ะพี่น้อง ตำบักหุ่งเหลือมื้อนั้นล่ะ ต้อก็เอาใส่ตู้เย็นไว้ กินให้พี่น้องอยากนำอีกคือเก่าล่ะเนาะจ้า <laughs> ฮ้อนๆ พี่น้อง ฮ้อน คันมีข้าวเหนียวมันแซ่บเนาะเนี่ย กินกับข้าวเหนียวเฮา เบิ่งอายมันขึ้นพี่น้อง ฮ้อน